ร่วมปฏิบัติการรักโดย ถุงยางอนามัยแทงโก้
Mission of Love วันนี้พามากันที่โรงเรียนชายล้วน ย่านเกาะรัตนโกสินทร์ชั้นใน
Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right
ถึงแล้วครับ โรงเรียนวัดราชบพิธนั่นเอง
And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere.
และน้องๆที่นี่เขาอนุรักษ์ความเป็นไทยได้อย่างดีครับแม่แถมการันตีด้วยถ้วยรางวัลพระราชทาน3 ปีซ้อน จากสมาคมกีฬาในพระบรมราชูปถัมภ์อีกด้วย ฟาดฟันหนักแน่นขนาดนี้ก็ได้เวลาตีโจทย์รักจะเข้มข้นขนาดไหนเนี่ย
I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold. Everybody knows I got the magic in me.
ชื่นใจชื่นใจ
When I hit the floor, the girls come snapping at me.
สวัสดีครับ ให้สาวๆทั้งบ้านนี้ลองชมนี่หน้าตาของหนุ่มๆที่โรงเรียนนี้ก่อนนะครับดูดิแต่ละคนน่ารักหัวเกรียนกันทั้งโรงเรียนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้ก็รู้กันอยู่นะครับว่าสาวๆมีเยอะใช่ไหมหนุ่มๆมีน้อยมากยิ่งพวกสาวเพศสองเก้งกวางกวางเรนเดียร์นี้ยิ่งมากขึ้นทวีคูณขึ้นเป็นวันๆนะครับว่าสาวๆเนี่ยต้องแบบว่าเริ่มมีการแข่งขันกันมากขึ้นจีบหนุ่มๆให้เยอะขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดไม่รีบนะครับตลาดอาจจะวายผู้ชายอาจจะหมดอนาคตอาจจะขึ้นคานได้ถูกไหมวันนี้เลยมาโต้วาทีกันนะครับผู้หญิงจีบผู้ชายก่อน work หรือว่าไม่ work ครับเราจะมาทำความรู้จักกับกัปตันทีมทั้งสองทีมก่อนดีกว่า
พวกเราทีมส่งจูบ พวกเราทีมแอสซอ
จะได้หัวข้ออะไรไปนั้นเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยครับ
และแล้วทีมหนุ่มช่างเลือกอย่างแอสเซลเปิดได้ผู้หญิงจีบก่อน work ส่วนทีมหนุ่มขี้อายส่งจูบไม่ work ได้ผู้หญิงจีบก่อนไม่ work ฝั่งไหนจะให้เหตุผลยังไงสาวๆห้ามพลาด
กัปตันพร้อมไหม
พร้อมครับ
ลูกทีมพร้อมไหมน้องๆพร้อมไหมครับลุยครับ
สิ่งที่ผมคิดว่าไม่ work นะครับ อย่างแรกเลยก็คือประเพณีวัฒนธรรมไทยครับ ซึ่งผู้หญิงนะครับต้องรักนวลสงวนตัวครับผม ผู้หญิงจีบผู้ชายก่อน ผมก็รู้ว่ามันไม่ผิดครับ แต่ว่ามันไม่ควรครับผม โลกสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ แต่ทำไมเราต้องเปลี่ยนไปตามโลกครับ เรารักษาวัฒนธรรมของไทยไว้ไม่ดีกว่าเหรอครับ
โอ้
ในอนาคตผู้ชายต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ฉะนั้นควรต้องกล้าในการแสดงออกทุกๆด้าน เช่นการจีบผู้หญิงครับ เราต้องเป็นฝ่ายลงมือด้วยตัวเองครับ อนาคต แน่ๆอนาคตเราจะเป็นผู้นำของครอบครัวได้ดีครับ
ครับก็สำหรับผมนะครับ ผมก็จะชอบเป็นผู้ล่ามากกว่าผู้ถูกล่าครับ ถ้าเปรียบผมเป็นเสือก็เหมือนผู้หญิงเป็นกวางอะครับ ผมเลยกระชากเขามาคลองให้ได้ครับ
โอ้โห
ไม่ใช่กวางจะมาล่อใจเสืออะไรอย่างนี้ก็
ตบมือเลยครับ ยืนขาสั่นจักแร้แฉะ เปรียบเทียบตัวเองเป็นเสือครับ นะครับ
ที่ผู้หญิงเข้าไปหาเพศชายก่อน แล้วบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเก็บสกอร์กากเกรียนโง่อะไรอย่างเงี้ยครับมันคนละอย่างกันนะครับ ก็ อยากจะให้เข้าใจใหม่ซะว่าผู้ชายนะครับจำเป็นไหมที่จะต้องเข้าหาผู้หญิงก่อน หรือผู้หญิงจำเป็นไหมที่ต้องหาเข้าผู้ชายก่อน มันอยู่ที่ความพอใจสำหรับบุคคลนะครับเขาถามว่าปอดแหกหรือเปล่าที่ไม่กล้าจีบผู้หญิง ผมว่าไม่ใช่นะไอ้เรื่องปอดแหกเนี่ยเราไม่รู้ไงผู้ชายมันคือควายเผือกใช่ไหมครับ ผู้ชายมันคือควายเผือกเนี่ยแล้วไอ้ความคิดที่ว่าผู้ชายอาจจะ ไม่รู้ว่าผู้หญิงเนี่ยชอบเราแล้วผู้หญิงอ่ะมีความรักที่บริสุทธิ์ต่อผู้ชาย ไม่ได้จำเป็นว่าเวลาเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเราต้องมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ดังนั้นผู้หญิงควรที่จะเข้าหาผู้ชายก่อนก็ได้ หรือว่าผู้ชายอาจที่จะต้องเข้าหาผู้หญิงก่อนก็ได้ครับผม
ขอบคุณครับหนุ่มๆครับ ทีมหนึ่งเปรียบเทียบตัวเองเป็นเสืออีกทีมหนึ่งเปรียบเทียบตัวเองเป็นควายครับ สุดยอดเลยทีเดียวครับ ผู้หญิงสมัยนี้จีบผู้ชายก่อนในมุมมองบอย work หรือไม่ work ครับ
มันไม่ work ครับ
โอ้โหมันไม่ work
ผู้ชายมันแบบว่าถ้าผู้หญิงมาจีบก่อนมันก็ไม่มีน้ำยาก็ไม่มีน้ำยาผู้ชาย ผู้ชายเป็นคนเริ่มก่อนครับ
โอ้โห เป็นสาวที่สวยสุดในห้องนี้นะครับ ในมุมมองของเรา มัน work หรือมันไม่ work
ไม่ work ค่ะ
ทำไมถึงไม่ work ครับ
เพราะเราเป็นผู้หญิงเราต้องรักนวลสงวนตัวไม่ให้ผู้ชายมาจีบเราก่อนค่ะ
เหรอ ทุกวันนี้มีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมครับ
ไม่มีคนเอา ไม่มีคนเอา
ถ้าเกิดไม่มีคนเอาแล้วไปปิ๊งใครสักคนหนึ่งเราอย่างน้อยควรจะให้เขา รู้สึกถึงความรู้สึกที่ดีของเราหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเหรอหนูเก็บไว้หมดเลยเหรอคะ
ก็รู้เบาๆก็ได้ค่ะ
รู้เบาๆนะ ส่งซิกแล้วมันไม่น่าเกลียดจนเกินไป
ส่งสายตาว่าเราอยากได้ได้ค่ะ
อ๋อ ช่วยลองส่งสายตานิดนึงนิดนึง เราคิดว่าผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนมันก็ work ถูกป่ะ
ครับ
ทำไมอะครับ
ถ้าเกิดผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนแสดงว่าผู้ชายเรามีความหน้าตาดีในตัวครับ
อ๋อ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอลอง surf ไอเดียรวมๆของหนุ่มๆในห้องทั้งหมดเลยดีกว่า ใครที่คิดว่าผู้หญิงจีบผู้ชายก่อน work ยกมือครับสบายๆสิทธิเท่าเทียมสาวๆจีบให้ก่อนได้ไม่ว่ากัน วัยรุ่น ใครที่คิดว่าไม่ work ยกมือครับ โอ้โห ชัดเจนมากคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เรามาลองฟังคำวิเคราะห์จากคุณหมอพันศักดิ์กันดีกว่าครับปรบมือคุณหมอพันศักดิ์เลยครับ
มากกว่า 80% ไม่ยอมนะ ใช่ไหมครับถามว่าทำไมไม่ยอมมันเป็นสัญชาตญาณผู้ชายเราเนี่ยต้องออกไปล่าเหยื่อเองใช่ไหมครับไม่อยากจะเป็นเหยื่อที่ถูกล่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองในมุมมองผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดเราจะเลือกผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยเราควรจะต้องไปเลือกไม่ใช่เราเป็นตัวเลือกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดมองในความเป็นจริงนะน้องๆเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ชายมีมากหรือน้อยครับ น้อยครับผู้ชายที่เป็นผู้ชายแท้ๆที่ผู้หญิงเขาจะเอาไปเป็นสามีเนี่ยนะครับน้อยลงจริงไหมครับเพราะว่าผู้ชายบางคนก็ไปเอาผู้ชายคนเป็นสามีไปแล้วใช่ไหมครับ ถูกไหมครับเมื่อจำนวนผู้ชายน้อยเนี่ยมันก็กลายเป็นของหายากเวลาเป็นของหายากแบบนี้เนี่ยคนต้องแสวงหาไหม งั้นถ้าเกิดผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาสนใจอ่ะเขาก็จะปล่อยให้ผ่านมือไหมเขาก็ไม่ปล่อยนะผู้หญิงฉลาดฉลาดเวลาเขาจะมาจีบผู้ชายเขารู้จักว่าจุดอ่อนผู้ชายคืออะไรรู้ไหม ผู้ชายทุกคนบ้ายอครับน้องจริงไหมครับ จริงตบมือให้ผู้หญิงที่เขาฟังทางบ้านหน่อยเถอะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงเนี่ยเขาจะจีบผู้ชายก่อนให้ work เนี่ยเขาต้องเอาจุดเด่นผู้ชายมาแล้วพูดจนผู้ชายคนนั้นมีความรู้สึกภาคภูมิใจถ้าผู้หญิงจะจีบผู้ชายก่อนเนี่ยไม่ work เด็ดขาดครับผู้ชายเขาตอบให้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไปขุดหลุมให้ค่อยๆล่วงไปเองทำเสมือนว่าเขาจีบผู้หญิงแบบนั้นสำเร็จแน่นอนเหมือนกันครับ
วิเคราะห์รายละเอียดยิบเลยขอเสียงปรบมือได้คุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ครับ
และก็ต้องขอขอบคุณถุงยางอนามัยแทงโก้ที่ได้มอบถุงยางอนามัยให้เป็นสื่อการเรียนการสอนกับทางโรงเรียนวัดราชบพิธด้วยครับ
Brooklyn, now I'm down in Tribeca, right next to the Narrow.
ช่วงหน้าลุยกันต่อชูรักชูรสครับ เราควรจะบอกความจริงไปไหมหรือว่าเราควรจะไว้ลาย
เมื่อก่อนมันจะไม่มีอารมณ์ทางเพศเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีเยอะ
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว